สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ ชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Justice ค่ะ Queen ถือเหรียญนะคะ Emperor ค่ะ และเป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาว เอ่อ ราศีเมษลัคนาเมษ ราศีตุลลัคนาตุลนะคะ มีชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุเดียวกันกับคุณ แล้วก็มีชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เอ่อ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ใครสักคนหนึ่งเป็นคนมีภาระพันธะผูกพัน เป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือเคยมีครอบครัวมาแล้ว แล้วผ่านการหย่าร้าง แต่ยังมีพันธะภาระที่ต้องรับผิดชอบ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เอ่อ ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ไปมากกว่านี้นะคะ ณ ณ ณ อดีตที่ผ่านมานะ เพราะว่าเขาอาจจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะ ทำให้ชัดเจนกับเราไม่ได้นะ หรือสองนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า เอ่อ บางคน บางคนมีหน้าตาทางสังคม อืม ที่ต้องคีปไว้ ที่ต้องรักษาไว้นะคะ เอ่อ เหมือนกับต้อง ต้องมีภาพลักษณ์ที่ดีอะ เออ ประมาณเนี้ย เป็นคนของประชาชน เป็นคนของสาธารณะ อะไรประมาณนี้นะคะ ที่ไม่สามารถที่จะแบบเปิดเผย เอ่อ เรื่องราวส่วนตัวได้ อ่ะ ประมาณนี้ สาม นะคะ เอ่อ ที่ทำที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เพราะว่ารอ รอ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เอ่อ เคลียร์ตัวเอง อืม เคลียร์ตัวเอง เคลียร์ความสัมพันธ์เก่าเพื่อที่มาชัดเจนกับเราแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรืออาจจะเป็นฝั่งเราก็ได้นะที่ต้อง ต้องเคลียร์ความสัมพันธ์เพื่อที่จะ เพื่อที่จะชัดเจนกับเขาได้อะประมาณนี้นะคะ ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของ เอ่อ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนตุลาคมนี้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ฮาโลฟันค่ะ ไพ่แปดเหรียญค่ะ และเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ไม่มองว่าความสัมพันธ์ที่เราอยากจะได้นะคะ มันก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่ สิ่งที่เราต้องการเขาอาจจะยังให้เราไม่ได้ หรือสิ่งที่เราต้องการเขาก็ให้เรายังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้ต่างคนต่างเข้าใจนะเหตุผลว่าทำไมถึงชัดเจนไม่ได้ ไม่มองว่าคุณและเขาต่างคนต่างเข้าใจบริบทหรือว่าความ ความ จำเป็นซึ่งกันและกันที่อยู่ทำไมถึงชัดเจนไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ความสัมพันธ์ยังคงดำเนินต่อไป อย่างเป็นปกติ คือที่ผ่านมาเป็นแบบไหน นะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะ ในเดือนตุลาคมนี้ก็ยังคง เอ่อ สม่ำเสมอเป็นปกติ นึกออกปะ ถ้าบางคนมามาหายหายเป็นปกติ อะ เดือนตุลาคมนี้ก็ยังมามาหายหายเป็นปกตินะคะ ถ้าใครที่อะเจอกันปกติ กินข้าวด้วยกันปกติ อะ ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ปกติเช่นเดียวกันนะคะ แต่ในส่วนของสถานะที่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ย มายรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ได้สถานะ ขยับมากมายขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งจน จน จนไม่พอใจแล้วก็เลิกลากันไป เลิกคุยกันไป ก็ยังไม่ได้มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไร ขอดูของชาวธาตุดินก่อนนะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคุยของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรก เก้าถ้วยนะคะ ก็ ก็เยอะนะ แต่ยังไม่เต็มสิบนะคะ ไพ่หกดาบค่ะ สองถ้วยนะคะ อืม และเป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เอ่อ คุณคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคนคุยของคุณ ไม่รู้สึกว่าคุณก็มันมีความรักมันมีความชอบอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่รู้สึกว่าคุณคุยกับเขามาได้นานเหมือนกันนะ ไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย สี่ไม้เท้าเก้าถ้วยนะคะ บางคนคุยกันมาครึ่งปี บางคนคุยกันมาเป็นปีนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกดีมากๆ คือเอาจริงๆอ่ะ คุณพร้อมที่จะขยับสถานะแล้วนะตอนนี้ปัจจุบันนี้ ถ้าหากว่ามันไม่ได้ติดปัญหาคาราคาซัง ไม่ได้ติดปัญหาที่มันแก้ไขไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็พร้อมแล้วที่จะขยับสถานะ พร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนสถานะจากคนโสด คนที่มีคนคุยกลายเป็นคนที่มีคนรักแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคิดถึงนะคะ คนคนนั้นค่ะเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เขาก็ชอบคุณ เออ เขาก็ถูกใจคุณเช่นเดียวกันนั่นแหละนะ ไพ่ The Sun ค่ะ ทุกครั้งที่คุยกัน ทุกครั้งที่เจอกัน เขาก็รู้สึกดี รู้สึกแฮปปี้ รู้สึกโลกนี้สดใส นะคะ ไพ่ อ่า Empress นะคะ และเป็นไพ่แปดถ้วย อะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คนที่คุณคิดถึงเขาคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาก็ชอบคุณจริงๆนั่นแหละ เขาคิดว่าคนแบบคุณนะมีคนเดียว แล้วก็หาไม่ได้แล้วด้วย แต่มันเหมือนกับว่า มันเหมือนยังมีช่องว่างระหว่างกันในความสัมพันธ์อยู่นะคะ ที่ ที่ยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านหรือว่าแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ เออ แล้วถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณมากไหม มากเหมือนกัน แต่เขายังมีความรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจ ยังไม่มั่นใจว่า ว่าคุณคือคนคนนั้นที่เขาสามารถที่จะ เอ่อ ตกลงปรงใจด้วยได้หรือไม่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเขาชอบคุณมาก แล้วก็เขา เขาคิดว่าคุณเป็นคนน่ารักอะ เป็นคนที่สามารถพึ่งพาได้ เป็นคนที่สามารถที่จะเติมเต็มเวลาเขา ขาด เขาทุกข์ เขาไม่สบายใจ หรือเขามีปัญหาอะไร คุณสามารถให้คำปรึกษา คุณสามารถโอบกอดให้เขารู้สึกปลอดภัยได้ อะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในช่วง จากเดือนตุลาคมนี้ไป เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกไพ่ Strength ค่ะ สี่เหรียญนะคะ สิบไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่สามเหรียญค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ยังคงจะแบกความสัมพันธ์นี้ไว้ ยังคงโอบกอดความสัมพันธ์นี้ไว้ ยังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการแบบ เลิกคุย เลิกคบ หรือว่าเลิกพยายามนะคะ แต่จะมีความ แต่จะมีการพูดคุย จะมีการเขาเรียกว่า อืม ทำความรู้จักกันมากขึ้น อาจจะมีการพากันและกันไปรู้จักเพื่อน ไปรู้จักคนในสังคม คนรอบข้างกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็มองว่ายังมีความพยายามที่จะมีกันและกันอยู่ในชีวิตนะคะ ถึงแม้ว่าตามหน้าไพ่ในส่วนของ outcome อ่ะจะยังไม่ได้มี มีการพัฒนาสถานะอย่างชัดเจน แต่ก็ไม่ได้ปล่อยกันและกันไปนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่สองดาบค่ะ ไพ่ห้าดาบนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือถ้วย ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่ทาโร่แนะนำว่า เอ่อ ให้ ให้สังเกตพฤติกรรมนะคะ บางครั้งบางทีเขาอาจจะไม่ได้พูด เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจน แต่ในสิ่งที่เขาปฏิบัติกับคุณ ในสิ่งที่เขาทำเพื่อคุณ action ที่เขามีให้คุณเป็นอย่างไร คุณสามารถเชื่อใจเขาได้หรือไม่นะคะ หรือทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่บอกว่าเอ่อ ถ้าหากว่าเราคิดแค่ว่าเราอยากจะเอาชนะเขาอะ เรารู้ทันเขาต่างคนต่างรู้ทันกันและกัน แล้วจะเอาชนะกันและกันแบบเนี้ย มันไม่น่าจะ work นะคะ ไพ่บอกว่าให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา เข้าอกเข้าใจแล้วก็เป็น safe zone เป็นพื้นที่ที่ดีนะคะ มันมีโอกาสที่จะพัฒนา มันมีโอกาสที่จะมั่นคงมากกว่านี้ แต่อย่าใจร้อนนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ